สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่บ้านสอนหาเงินนะจะมาแนะนำการลงทุนผ่าน ทรูมันนี่ Wallet สำหรับใครที่สนใจจะออมเงินในรูปแบบของออมเงินเป็นแบบทองคำนะคะ อันนี้จะแนะนำเป็นในส่วนของ ทรูมันนี่ Wallet นะส่วนด้านล่างตรงนี้คำว่าหน้าหลักการเงินให้เราจิ้มไปตรงคำว่าการเงินนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะมีออปชันให้เราเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ของเราวันนี้จะเลือกเป็นของการลงทุนนะให้เราจิ้มไปคำว่าการลงทุน หลังจากที่เรายืนยันรหัส OTP แล้วนะคะก็จะสามารถเปิดบัญชีการออมทอง ได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะให้เรากดตกลงได้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นในจำนวนบาทที่เรามีก็คือเรายังไม่ลงทุนนะเขาบอกราคาในตลาดวันนี้อยู่ที่ 34,131.02 สตางค์นะคะเขาแจ้งบอกว่าถูกที่สุดในรอบ 15 วันเลยนะอันนี้เราสามารถซื้อทองคำได้ อันนี้ก็คือจะเป็นบทความในการลงทุนของเรานะเราสามารถไปศึกษาวิธีการลงทุนต่างๆได้นะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลเคล็ดลับให้เราอ่านนะ อันนี้ เราสามารถลงทุนเป็นแบบ DCA ก็ได้ก็คือจะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะคะ ออมทองให้เรากดเครื่องหมายบวกในกรณีที่เราต้องการซื้อทองนะคะ เริ่มต้นออมทองอยู่ที่100 บาทนะ ออมครบขั้นต่ำเปลี่ยนเป็นทองเงินได้จริงเปลี่ยนเป็นทองได้จริงนะคะ ก็คือสามารถซื้อทองเราสามารถแลกเป็นทองได้อยู่ที่ 0.3 กรัมหรือมูลค่าของเงินก็คือ700 บาทนะ อันนี้เราสามารถออมได้เลยนะคะกดจำนวนเงินที่เราต้องการออมนะจำนวนเงิน100 บาทของเราก็จะเป็นเศษสตางค์แบบนี้นะก็จะขึ้นบอกของเราตรงนี้เลย แล้วก็กดถัดไป อันนี้ไม่มีภาษีในการซื้อนะคะมูลค่าภาษีเพิ่มไม่มีให้กดยืนยันในการออมทองได้เลย หลังจากนั้นเราสามารถเติมเงินเข้าระบบแล้วก็กดจ่ายเงินได้เลยเดี๋ยวอันดับแรกเราจะไปเติมเงินกันก่อนนะก่อนจะมาซื้อทองนะคะ หลังจากที่เราเติมเงินเรียบร้อยนะคะบัญชี ทรูมันนี่ ของเราก็จะมีเงินที่100 บาทนะให้เรากดจ่ายเงิน100 บาทเพื่อเป็นการลงทุนในการออมทองได้เลย เขาก็จะมีข้อมูลบอกว่าของเชฟโกประเทศไทยออมทองเนาะ อันนี้ก็คือได้รับคำสั่งซื้อของเราแล้ว หลังจากที่เราออมทองแล้วค่ะ ก็คือของเขาจำนวนทองก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรารู้เลยนะ ว่าเราสามารถลงทุนออมทองไปแล้วได้เท่าไหร่นะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 99.86 นะ อันนี้ก็คือจำนวนทอง ก็เดี๋ยวใครสนใจสามารถลงทุนที่ 100 บาทได้เลย สามารถลงทุนผ่าน ทรูมันนี่ Wallet ได้เลย สำหรับใครที่ไม่สะดวกไปร้านทองนะ สามารถออมเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทได้เลย ใครสะดวกจะซื้อหรือว่าเราดูจังหวะทอง ถ้ากรณีที่ทองราคาลงอ่ะ เราสามารถมาซื้อทองเพื่อเป็นการสะสมไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ